สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ เพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ แปลเลขหน้าปกสลากนะครับ ปกจริง ปกสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับ อี พี อี พี นี้นะครับ เชฟจะนำสองปกนะครับ ปกแบบการกุศล แล้วก็ในรูปแบบธรรมดานะครับ มาวิเคราะห์หาแนวทางตัวเลขกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสองปกนะครับ จะพาไปย้อนดูงวดที่ผ่านมาหน่อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางว่างวดที่ผ่านมาเข้าตรงจุดไหนอย่างไรนะครับ งวดที่แล้วปกการกุศลนะครับ เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็ปรากฏว่า ศูนย์สอง มาตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ตั้งนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ รวมถึง ในรูปแบบ ปกธรรมดานะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวัดจันทบุรีนะครับ สองสองศูนย์ มาสามตัวนะครับ สำหรับ ศูนย์ กสิกรรม ธรรมชาติโป่งแรดนะครับ แล้วก็ข้อมูลของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ให้โชคนะครับสำหรับ สองสองศูนย์ แล้วก็มี เก้าเก้า นะครับ ก็เป็นตัวกลับของ หกหก นะครับ ก็ถือว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูลนี้เข้าทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูดีๆ จับดีๆนะครับ ก็จะได้โชคทุกงวดนะครับ เอาละครับ มาดูงวดนี้กันนะครับ เชฟก็จะเริ่มกันที่ ปกจริงนะครับ ในรูปแบบธรรมดานะครับ เป็น ประเพณีไทยนะครับ ประเพณีวิ่งควายนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เลขแถบบาร์โค้ดนะครับ ออกแทบจะทุกงวดเลยนะครับ ออกแทบจะทุกงวดนะครับ ในแต่ละใบก็จะมีตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ ว่าเวลาที่เชฟนำมาแปลทีไร ตัวเลขออกทุกทีนะครับ ตัวเลขออกทุกทีเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ งวดนี้ เลขท้ายคือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า นะครับ อ้าวก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อาจจะให้โชคต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับ ไปดูกันที่ภาพหน้าปกนะครับ ภาพหน้าปกก็เป็นอย่างที่เชฟบอกนะครับ คือ เป็นประเพณีวิ่งควายนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ฉะนั้นแล้วจังหวัดชลบุรีก็อาจจะเป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็ประเพณีวิ่งควายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันนะครับ ประเพณีวิ่งควายก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ก็ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับนั่นก็คือ ก็จะเป็นแรมสิบสี่ค่ำนะครับปีนี้อ่าปีนี้นะปีนี้จะตรงกับขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับก่อนที่จะขึ้นสิบห้าค่ำนะครับหนึ่งวันนะครับก็คือขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับจัดตรงกับวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบนะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะเป็นการจัดงานเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับหรือว่าอาจจะบอกได้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีนั่นเองนะครับ ก็เป็นการการจัดงานครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ อืมก็ตัวเลขก็สวยนะครับ สองแปด ห้าสอง หนึ่งห้าสองนะครับขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ พิเศษหน่อยนะครับวันนี้เชฟลองนำเอาเลขความฝันมาเทียบเคียงให้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะดู แนวทางเรื่องของ การแปลความฝันด้วยนะครับ คือถ้าฝันเห็นเขาวิ่งควายนะครับตัวเลขเด่นก็คือสองกับสี่นะครับ แล้วก็เลขมงคลนะครับก็จะมีหนึ่งห้า สามเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็มีสองสี่เก้า สองหนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่ถ้าเราฝันเห็นเขาวิ่งควายนะครับ ก็จะมีตัวเลข ให้ได้พิจารณากันประมาณนี้นะครับ อันนี้เชฟก็นำมาเทียบเคียงให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับ ก็อย่างที่เชฟได้เกริ่นไปนะครับว่า ถ้าหน้าถ้าหน้าปกนะครับเป็นจังหวัดไหนข้อมูลจังหวัดนั้นก็จะให้โชคนะครับก็เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้งวดนี้จังหวัดชลบุรีนะครับ อ้าวก็ไปดูกันนะครับจังหวัดชลบุรีนี้ก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับ แต่ที่นับได้ในศิลาจารึกที่บันทึกเอาไว้นะครับ เป็นเริ่มเป็นเมืองนะครับเป็นเมืองเป็นเอ่อ เมื่อปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้านะครับ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็หกร้อยสี่สิบเจ็ดปีนะครับหกร้อยสี่สิบเจ็ดปีนะครับพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนี่ก็เป็น จังหวัดไม่ใหญ่นะครับ มีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ห้าสิบนะครับแต่ว่าประชากรหนาแน่นเป็นลำดับที่หกของเมืองไทยนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างหนาแน่นลำดับสิบของเมืองไทยนะครับรหัสจังหวัดสองศูนย์นะครับรหัสไปรษณีย์ก็ สองหมื่น นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศาลากลางศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สี่นะครับศูนย์ สาม แปดนี่ก็น่าสนใจนะครับ เอาละครับไปดูการจับผิดภาพนะครับ พอเห็นพอเห็นปกจริงนี่ก็มีชัดเจนหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นที่คอของ ควายสี่ตัวนี้ก็จะเห็นว่า ควายมีสี่ตัวนะครับที่วิ่งอยู่ แต่ว่ามีคล้องคอเนี่ยอยู่สามตัวนะครับ อาจจะเป็นสามศูนย์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอีกเอ่ออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือ มีภาพบุคคลในภาพเนี่ยสี่คนนะครับสี่ท่านนะครับ แต่ว่าใส่เสื้อแดงสามท่าน ใส่เสื้อสีสลับสีเนี่ย นะครับ หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับในสี่ท่านเนี่ยก็จะมีท่านเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ท่านเดียวที่ถือไม้แส้นะครับ ถือแส้นะครับ อีกหลายๆท่านก็ไม่อีกสามท่านไม่ได้ถือนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสังเกตอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าดูตรง ในรูปภาพเนี่ยเหมือนตรงนี้เหมือนก็จะมีตัวเลขอยู่นะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าเชฟมองก็มันก็คล้ายๆกับเลขห้าอยู่นะครับ คล้ายๆกับเลขห้าหรือเลขสี่อะไรประมาณนี้นะ น่าจะคล้ายๆเลขห้ามากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ถึงกระเด็นชัดมากนะครับ เอาละครับพาไปดูกันที่ปกแบบการกุศลกันเลยนะครับ ปกแบบการกุศลนี่ก็ให้โชคบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลนะครับที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลของเอ่อเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้ก็ออกบ่อยนะครับ หน้าปกนี้นะครับเป็นโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ ก็ถ้ายังจำกันได้นะครับ โรงพยาบาลแห่งนี้นี่เคยอยู่ในหน้าปกมาแล้วนะครับ แล้วก็ออกตรงด้วยนะงวดนั้นนะเชฟจำไม่ได้ว่าสิบหกมีนาหรือเปล่า นะจับจำไม่ได้นะครับ ต้องไปย้อนดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะข้อมูลด้านล่างนะครับ แถบบาร์โค้ดนะครับ เอาละครับเชฟจะพาไปดูข้อมูลนะครับ โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ ก็เป็นเอ่ออีกหนึ่งโครงการที่ ถือว่าเป็นเอ่อโครงการที่สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความสำคัญนะครับ เพราะว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลนี่ก็ เป็นเรื่องราวที่ เราต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับ เป็นลำดับต้นๆนะครับ ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นภาพตัวอย่างภาพจำลองนะครับ ถ้าแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ซึ่งเชฟเคยตีเอาไว้ว่าเป็นเลขสี่นะครับ งวดนั้นก็รู้สึกจะมีสี่ออกด้วยนะครับ ถ้าไปดูประวัตินะครับ ก็คือเริ่มปักธงก่อสร้างนะครับ อันนี้เริ่มปักธงก่อสร้างนะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันที่ สิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ นะครับ ลงเสาเข็มครั้งแรกนะครับ ลงเสาเข็มเพื่อเอ่อเป็นมงคลฤกษ์นะครับ ถือเอาฤกษ์ดีวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ซึ่งกำหนดแล้วเสร็จเนี่ย แล้วก็จะเปิดให้บริการนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ ปัจจุบันเชฟก็ไม่แน่ใจนะครับว่า เอ่อ ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่ามันมีช่วง มันมีช่วงที่เกิด โควิดนะครับ การก่อสร้างอาจจะล่าช้าออกไปนะครับ แต่ว่าคือกำหนดการเดิมเนี่ยคือ ตั้งใจว่าจะเปิดใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หกเจ็ด ไหมนะครับ ห้าหกเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ไหมนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูจากภาพเสานี่ก็ ในภาพที่มีวันพิธีเนี่ยก็จะมี หนึ่งเก้า อ่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ นะครับ อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ในเสานะครับ แต่ว่าข้อมูลหลักๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานที่ตั้งนะครับ เอาไปดูสถานที่ตั้งกันหน่อยนะครับ เพราะว่าสถานที่ตั้งนี้ก็งวดที่แล้วนี่ก็ ศูนย์สอง นะครับ คือบ้านเลขที่ ศูนย์สอง นะ งวดที่แล้วก็ออกตรงนะครับ สำหรับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ งวดนี้นะครับ สถานที่ตั้ง อ่า ยังไม่ดูสถานที่ตั้งนะ เดี๋ยวเชฟให้ดูอีกหนึ่งข้อมูลดีกว่านะครับ คือโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเนี่ยเกิดจากการที่ประชาชนร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคนะครับ เป็น เอ่อ แล้วก็ก่อตั้งเป็นมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับ ซึ่งเลขที่บัญชีธนาคารที่รับบริจาคก็คือ หกเก้าสาม ศูนย์สามสองสามเก้าสาม นะครับ ขีดสี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับ ถ้าท่านประสงค์จะบริจาคนะครับ แล้วก็เนี่ยครับสถานที่ตั้งนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่างที่เชฟบอกนะครับ คือสถานที่ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง นะครับ บ้านเลขที่หนึ่ง ซอย ฉลองกรุง ฉลองกรุงหนึ่งนะครับ อันนี้คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถนนฉลองกรุงนะครับ แขวงลาดกระบัง อ่า ลาดกระบัง เขตลาดกระบังนะครับ รหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า จริงๆก็สวยนะครับ ห้าสองศูนย์ นี่ก็ ก็สวยนะครับ อืม ลองดูแล้วกันนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ก็เป็นตัวเลขที่สวยทีเดียวนะครับ ถ้าไปดูการจับผิดภาพนะครับ อืม อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ สำหรับปกนี้นะครับ แต่ว่าคือเด่นๆเลยมองไปแวบ แรกเนี่ยก็คือเชฟเห็นเป็น เจ็ดเจ็ด หรือไม่ก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ตรงหน้าประตูทางเข้าเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือตัวตึกก็อาจจะโค้งๆเป็นคล้ายๆเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ตัวตึกอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ก็คือ เอ่อที่ โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นการก่อสร้างเพื่อเป็นเกียรติให้กับ รัชกาลที่สี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มองไปก็เห็นเหมือนคล้ายๆเลขสองอยู่อยู่ตรงกลางภาพเลยนะครับ เหมือนจะเป็นสอง สอง สอง สามตัวนะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปสรุปว่าตัวเลขชุดไหนน่าสนใจนะครับ เชฟก็พาไปดูข้อมูลย้อนหลังนิดนึงนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็แล้วเราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขชุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยออกสาม ครั้งในรอบสี่ปีหลังเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะสามแปดนี่ออกติดกันเลยนะครับสองปีปีหกสามกับหกสี่นะครับสามแปด สองตัวล่างออกสองปีติดต่อนะครับสองปีติดต่อนะครับเท่ากับว่าในสี่ปีเนี่ยมีตัวเลขออกคือหนึ่งห้ากับแค่สามแปดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในสี่ปีนะครับย้อนหลัง ในเลขหกหลักนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีหลักหกทุกปีนะครับหลักหกทุกปีนะครับตั้งแต่ปีหกสองมาถึงปีหกห้านะครับ แล้วก็มีหลักสองและหลักหกนะครับในสามปี นะครับปีหกสองถึงปีหกสี่นะครับ เอาละครับงวดนี้สองกับหกจะมาไหมนะครับ หรือว่า ยังไงเอ่ยนะครับ ก็นะครับเชฟก็จะมองไปที่หนึ่งแปดห้านะครับถ้าดูจากข้อมูลนะครับ หนึ่งแปดห้านะครับ ห้าศูนย์สาม นะครับศูนย์สามแปดนะครับแล้วก็สองเจ็ดหก นะฮะสองเจ็ดห้านะครับจริงๆอยากจะใส่สองเจ็ดหกนะ แต่ว่าก็มองว่าน่าจะมีห้านะครับ แล้วก็มีเจ็ดหนึ่งแปด แปดเจ็ดศูนย์นะครับ เอ่อเก้าศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสองศูนย์นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีแปดห้าหนึ่งห้า สามศูนย์ สามห้าเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้าสอง เจ็ดแปดหนึ่งแปดจริงๆก็อยากจะใส่หกเจ็ดเข้าไปด้วยนะครับ เอ่อข้อมูลโรงพยาบาลนะครับ อลองดูแล้วกันนะครับใครชอบชุดไหนนะครับเชฟให้ชุดเด่นด้านบนนะครับ ชุดรองด้านล่างนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับหวังว่าแนวทางข้อมูลที่เชฟลงนะครับจะให้โชคกับเพื่อนๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ